สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ อยู่กันที่สวนลอยฟ้าเจ้าพระยา ที่นี่ถูกประกาศให้เป็นเมืองสร้างสรรค์ จาก ยูเนสโกนะครับ น่าภูมิใจเป็นอย่างมากเลยครับ ไม่เคยได้มาที่นี่เลย เคยมาอยู่แต่ เอ่อ ไม่ได้ขึ้นมาด้านบนนี้นะครับ แล้วก็ไม่เคยรู้ด้วยครับว่ายูเนสโกได้ประกาศให้ที่นี่เป็นเมืองสร้างสรรค์ จะมีอีกที่หนึ่งที่ยื่นขอแล้วนะครับ ยื่นขอแล้วให้ อ่า เป็นมรดกโลก นั่นก็คือพระปรางวัดอรุณครับ ผมขึ้นมาบนสะพานแล้วนะครับ ที่สะพานที่สวนลอยฟ้าเจ้าพระยา จะเป็นสะพานพระปกเกล้าครับ จะมีสองชั้นเลยนะฮะ ตรงนี้คือชั้นล่าง ส่วนตรงกลางนี้ ไม่ใช่ตรง ไม่ใช่ตรงกลางสิครับ ขวามือของผม จะเป็นรถที่มาจากวงเวียนใหญ่ วงเวียนยี่สิบสองครับ มุ่งหน้าไปสู่พาหุรัตน์นะครับ ด้านล่างนี้ก็สามารถเดินทะลุไปได้ แล้วก็มีด้านบนด้วย ส่วนทางด้านซ้ายที่เห็นในรถเยอะๆเนี่ยครับ สะพานพระปกเกล้าเหมือนกัน เห็นรถเยอะๆนะครับ สะพานพระปกเกล้าเหมือนกัน ก็จะมุ่งหน้าไปที่วงเวียนใหญ่ครับ ที่เห็นอยู่นี่เยอะๆก็คือคนมารอชมพลุนะครับ เยอะเลยโหแต่สวยมากนะฮะ ตอนนี้เปิดไฟชาวต่างชาติมากันเต็มเลยครับเมื่อสักครู่นี้ฝรั่งให้ถ่ายรูปให้นะครับ ที่เห็นในบรรยากาศสวยๆเลยนะครับ แม่น้ำเจ้าพระยา เรือลำใหญ่ๆเลย ล่องผ่านไปผ่านมา เห็นไกลๆนู่นเป็นไอคอนสยามสี่พระยานะครับ อยู่แถวนู้นเลยนะ สวยๆเลย นี่คือชั้นบนนะครับ มารอชมพลุกัน ฝั่งนี้จะหันไปทางฝั่งด้านซ้ายของสะพานพุทธนะครับ ถ้าจะชมพลุเนี่ยต้องหันไปทางขวาหันหลังมานะฮะจะได้ชมพลุ ว้าวมี ทั้งคนไทยคนต่างชาติมาจับจองพื้นที่กัน ด้านล่างก็รถติด ส่วนขวามือ ไม่มีรถครับประมาณสองทุ่ม บนนี้ก็จะเต็มไปด้วยผู้คนครับ มารอชมพลุกันสวยมากนะ เรือท่องเที่ยวผ่านไปผ่านมา เราก็จะได้ชมสวยๆเลยและเขาก็จะประดับไฟด้วย มีเสน่ห์มากๆเลยเมืองไทย นักท่องเที่ยวเข้ามาชมเข้ามาเที่ยวกันสามสิบกว่า ล้านแล้วครับ สามสิบ สามสิบล้านสามสิบสามล้านแล้วครับ เดี๋ยวเดินไปกันต่อครับตรงนี้นะก็จะเป็นจุดเชื่อมระหว่างชั้นล่างกับชั้นบน ใครที่เดินมาจากด้านล่างก็จะมาเชื่อมตรงนี้ครับ ทุกคนมา จองพื้นที่กันแล้วนะครับ จองพื้นที่กันเรียบร้อยแล้วได้ชมพลุแน่ๆเลย เนี่ยครับถูกจับจองพื้นที่กันแล้วนะครับ นี่ยังไม่เยอะ อีกสักครู่หนึ่งฮะ สองทุ่มเมื่อไหร่ แถวนี้เต็มไปหมดแล้วครับไม่มีที่ยืนเลย ยิ่งวันนี้วันเป็นวันศุกร์ด้วยนะครับ วันศุกร์ด้วย ศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยนะครับสำหรับพลุ ในครั้งนี้ ก็สิบสาม สิบสี่ สิบห้าครับ นี่ มารอกันเต็มเลยครับ อย่างที่เคย เคยเห็นนะครับ สะพานที่อยู่ตรงกลางเนี่ย ที่จะไปพาหุรัตน์นะครับ ก็จะมี คนนะมีนักท่องเที่ยวมารอกันอยู่เต็มเลย บรรยากาศสุดยอดมากครับ เดี๋ยวให้ดูฝั่ง ที่อยู่สะพานพุทธนะครับ ที่เห็นอยู่ก็คือสะพานพุทธนะครับตอนนี้ ถ้าเราอยู่ฝั่งนี้จะไม่เห็นเขา ประดับไฟนะไฟจะหันหน้าไปทางนู้นนะครับวัดอรุณ ถ้าใครจะชมไฟสวยๆต้อง ไปที่สะพานนะครับสะพานเลียบแม่น้ำเจ้าพระยาที่เดินไปวัดกัลยาณมิตรนะจะเห็นไฟสวยๆเลยนะครับอยู่ฝั่งนี้ไม่เห็นนะแต่จะได้ชมพลุแบบใกล้ๆเลยได้มุมมองที่สวยงาม แต่อยากจะเห็น แบบครบทุกองค์ประกอบ ต้องไปอยู่ที่นู่นเลยครับ ด้านซ้ายมือ วัดกัลยาณมิตรนะฮะ เดี๋ยวเดินมาอีกจุดหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็น จุดนั่งเล่นเหมือน เหมือนที่นั่งชมวิวครับ หันหน้าไปทาง ทิศตะวันตก ไปทางวัดอรุณไปทาง สะพานพุทธนะครับ ถูกจับจองพื้นที่กัน ยาวเลย แล้วก็มีดอกทานตะวันสวยๆด้วย เนี่ยครับ เต็มเลย พอมุมนี้จะสวยนะ ได้ชมพลุใกล้ๆเลย ชาวต่างชาติก็มานู่นยาวไปถึงนู่นเลยครับ ตั้งกล้องกันนี้เรียบร้อยแล้ว เป็นมุมที่สวยนะ สวยมากๆ ถูกจับจองพื้นที่แล้วครับ ส่วนฝั่งขวามือก็การจราจรติดขัด บนสะพานมีการประดับไฟด้วยนะครับ มีประดับไฟด้วย ห้ามนำเครื่องดื่มมึนเมา ห้ามสูบบุหรี่นะครับ ด้านบนนี้นะ เดินไปดูกันต่อครับ บรรยากาศเป็นแบบนี้เลย เนี่ยครับ ถูกจองพื้นที่ ทุกคนมีเครื่องไม้เครื่องมือ มีกล้อง มีขาตั้งกล้องครับ รอถ่ายรูปสวยๆ มีสามวันเลยฮะ นู้นนะครับ ยาวไปนู่นเลย รถที่ไปวงเวียนใหญ่ก็ติดมาก วันนี้วันศุกร์ด้วยครับ มีดอกทานตะวันสวยๆเลยนะครับ นู้นเรือสวยๆเลยนะครับ เรือท่องเที่ยว อยู่บนสะพานพุทธ นักท่องเที่ยวเต็มเลยครับ เดินผ่านไปผ่านมาตรงนั้นเป็นจุดถ่ายรูปของน้องๆนักเรียนนักศึกษานะ เขาก็จะไปซื้อดอกไม้ที่ปากคลองตลาดแล้วมาเดินถ่ายรูปกันครับ ถึงไม่ใช่งานวิจิตรเจ้าพระยาวันเสาร์อาทิตย์นักเรียนนักศึกษาก็เยอะนะครับ ที่เขามาถ่ายรูปกันที่สะพานพุทธ เป็นแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งนะ ที่ได้รับความสนใจจาก นักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากครับ ตรงกลางสะพานเริ่มมีการจับจองพื้นที่กันแล้วนะครับ รถมอเตอร์ไซค์มาจองพื้นที่แล้ว อันตรายนะครับ มองจากตรงนี้ไปก็จะเห็น วัดกัลยาณมิตรที่กำลังเปิดไฟสวยๆอยู่ เห็นวัดอรุณนะครับ อาจจะ มีสะพานพุทธบังอยู่เล็กน้อยแต่เป็นมุมที่สวยอีกมุมหนึ่งนะครับ เห็นหลายจุดสวยๆเลยนะครับ คนเริ่มทยอยมาเริ่มเยอะขึ้นนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ น่าจะเหมาะกับการชม พลุมากๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะพา ขึ้นไปชมบรรยากาศบนสะพานพุทธดูนะครับ ไปดูไฟสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปที่นั่นกันครับ ผมลงมาด้านล่างแล้วครับ ลงมาจากสะพานพระปกเกล้าแล้ว ลองมาชมบรรยากาศด้านล่างกันดูนะครับ ด้านล่างนี่นักท่องเที่ยวเริ่มทยอยมากันเต็มเลยครับ มาจองพื้นที่กันแล้ว ด้านล่างนี้มีของขายมีของกินกันด้วยนะครับ ไปชมบรรยากาศค่ำคืนนี้กันครับ ความสวยงามด้านล่างกับด้านบนนี้ต่างกันมากเลยครับ ด้านล่างนี้โอ้โหเห็นสีสันสวยงามจริงๆ เรือผ่านไปผ่านมา เราก็เห็นแบบชัดๆเลย พาลูกพาหลานกันมานั่งชมวิวครับ มีของกินกันด้วย ชาวต่างชาติก็เยอะนะ ชาวจีนมากันเยอะเลยครับ สวยมากครับ คนอาจจะไม่แน่นเหมือนวันแรกนะครับ แต่วันนี้สบายๆเลยนะครับ นี่คือวันศุกร์ครับ วันศุกร์ที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมพามาชมบรรยากาศก่อนที่จะมีการแสดงพลุนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วย แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ